เขาไปเล่นไงเข้าใจป่ะ
หันเลยว่ะ อ
เออเขาเล่นน่ะถ้าเขาไม่เล่นนะไม่เป็นไรถ้าเขาไม่เล่นโอ้ยเงินจะทวลิตอะให้เดือน
ืม กล้าเปิดต่างข้างนี้ อืม
สบายแล้ว เออแต่ลุงเขาก็ให้นะทุกวันนี้เขาก็ยังให้เงินเดือนแม่อยู่นะ หนี้สินนะเขาก็ตามส่งตามให้อะไรให้ก็เลยบอก
ใช่โทรศัพท์พี่เลย
อืม
ไอ้นาง
อืม
ไอ้รามอะเขาที่นี่ดีตายวาสนาดีหนูว่า
อืม อืม
หิวก็หิวง่วงก็ง่วง
ถ้าหนูจะไปห่วงอะไรอะเขาอะถามว่าห่วงไหมก็ห่วงก็แม่เนาะก็บอกอ่ะแล้วถ้าแล้วแล้วว่าอย่างยายออสน่ะจะไม่ให้หนูห่วงมาได้ไงดูดิไปอยู่ก็ไกลถึงแม้ไปอยู่กับพวกอาอาแต่ฐานที่น้อยเขาก็เป็นแค่พี่สะใภ้แล้วพ่อก็ตายแล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่เขานั่นนะเขาห่วง
อืม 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 อ่ะ อ่ะ
พี่ห่วงแต่ว่าห่วงแค่อาไม่ได้
งับงับ
อื
รังเกียจอะไรเพราะว่าเขาสงสาร
ม
เอออย่างหนูก็บอกแล้วว่ายังไงก็ช่างเถอะแกคนเดียวแกจะไปเอาใครอะพี่น้องก็โอ้โห
อืม
ตาหลับแล้วเราจะกิน
อืม
ต้องให้นุ่นเว้นระยะหลับแน่หลับแล้วป้อน
อยากให้มาอยู่กับหนูหรืออยากให้อยู่
หลับ
มันใหม่
ที่นี่
อืม
นุ่นเว้นระยะ
โหตกใจตกใจ
เขาบอกว่าไงนะ
นุ่นเว้นระยะ อืม
เออ
อืม
เออก็ใช่ไงเออแล้วยังไงอ่ะ
คลิปนี้ดีมากเลยหาวด้วยทุกอารมณ์
อืม
ปล่อยปล่อยมันก่อนดีนุ่นให้มันหลับ
เออ แล้วบอกว่าไง
อ
เอา
ืม
อุ้ยร้องโกแล้วแก่เนี่ย
อืมกลัวกลัวน้องอะเหรอ
รถ
กลัวน้องเขาบอกเหรอหรือว่ายังไง
กินเยอะเว้ย
เออให้มันกินให้หมดไปเลย
อ้าวตื่นแล้วเหรอ
อ๋ออ๋อเหรอ
อืม
ทำอะไรอยู่
ไม่ เอาส้ม
โอ้
มัน
พี่นอ
ไอ้เหี้ยเอา
ยังไม่กลับกันอีกเหรอ
ไม่รู้บอกว่าเขาซื้อมาเขาวางไว้ให้ไงวางให้น้องแต่น้องจะไม่กินของเขาปล่อยให้จนของเขาบูดบอกเขาเห็นเขาก็แบบคิดยังไงอะแม่ไม่กินของกูอะไรประมาณ
อ๋อ แล้วมีพี่นอกับพี่อะไรอีก กินข้าวยัง
รถดูรถ
นึกว่ายังไม่ตื่นซื้อต้มเลือดหมูไว้
เอ๊
เออเออว่าจะซื้อจะซื้อข้าวมันไก่แม่งไม่ทัน
ะ อื
อืม
ม
หมด พี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนให้มันหลับ
พี่มา
เหรอ
แกล้งอะไรกันวะ
ทำไม
หลับไง
เฮ้ยไม่ใช่นี่พี่ต้องซื้อ
เขาไม่ให้กิน
อื
นะออสก็ลองถามจ๋าดูว่าเออ
ม
ไม่เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยจะบ้าไง
จ๋าอันเนี้ยแม่กินได้ไหมอันนี้ลูกไป
ออกแล้ว
ป๊อก
เอาไว้
อ๋อ
ป๊อกแล้ว
เดี๋ยวมันจะบูดจะเน่าถ้าบูด
มัน
อ่ะ
เน่าซื้อมาทำไมอ่ะ
อ่ะ
ทำไมมันอ๋อ
งับงับ
มัน
กินต่อ
ทำไมอ่ะคุยคุย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
นวดออกเลย
เอาพี่รถ
กล้าอย่าบัง
ไม่ไหวแล้ว เอา
ไม่ไหวแล้วไป
เออเอาเลยเดี๋ยว
ไม่ไหว
แล้ว
พี่ว่างจะไป
แล้วไปละ
ไม่ใช่
อมไว้ในปากกันน่ะ
โถเอ้ย
เอา
ไม่รู้เขาซ้อมกูอยู่ไม่ใช่เนี่ย
ปิดแล้วปิดทุกอย่างปิดหมดแล้ว
เป็นเป็นพิษแข็งแหละ
เขาซ้อมกูจะให้กูพาไปหามึง
นะ
เอาเราเลยพี่ตุ๊ก มันกระทืบกูอยู่
มันอมอยู่ในปากต้องให้มันกลืน
ไม่ซื้อมาฝากกูเลยอ่ะ
เอาอีบ้า
ไม่มาไม่เอามันตีกูอยู่
เนี่ย เคยบ้างไหมมีน้ำใจกันบ้างไหมซื้อมาฝากกูกินนะเนี่ย
ฮีหกไปแล้วมึง
ซื้อแล้วอย่าลืมหยิบมา
โห
โมจิกับไอ้นี่
เออโมจิชอบ
อืมหมดปากละ
โมจิกับเขา
แล้ว
ช่างมัน
ข้าวหมูหน้าไส้
ให้มันนอนไปเลย
ราชราชบุรีมันจะมีอะไรอีกไหม
อาบแล้ว
ไม่นี่ใครซื้อมา
อาบแล้ว
เอ้ยเนี่ยกินได้นุชอร่อยด้วยเนี่ยบอกให้เลยอร่อยกินกับกาแฟหมูชั้นอร่อยเมื่อวานอบรมมา
แป๊บหนึ่ง
เอาแข็งเว้ย
ง่วงมาก
เหรอ
เอา
เหรอเออ เอาป้อนข้าวจนหลับไปเลย
อ๋อ
ป้อนกินจนหลับไปเลย ไม่หลานไอ้นี่หลานไอ้หนูเขาป้อนข้าวจนหลับคาเปไปเลยหนูเพิ่งออกเวรมาเนี่ย
ป้อนอีกเดี๋ยวนู่นป้อนอีกคำดิ
เออเมื่อคืนอยู่เวรก็ออกมา
เคี้ยวต่อ
เออแล้วว่าไงแล้วว่าไงคุยต่อ
พี่โน้ตเคี้ยวต่อ
ตื่นต่อ นุ่นป้อนแม่งให้หมดเลย
ไอ้อ้วน
เอา
เมื่อยอะไรของหนักหนาเนี่ย
เอา
ยืนบท
เอา ว่าให้ใครกัน
ยืนบนกระเสาเหรอ
ว่าให้ใครกัน
เดี๋ยวทุบผิด
เออตายหาแล้ว
เขาว่าให้ใครกัน
ลูกมึงอาบน้ำรอกูนะจะไปบ้านแนตตี้